ครับ มาด้วยครับ อากาศดีครับยามมื้อเช้า โอ้โห
สวย สวยที่สุด
เออ
สวยไปหมด แต่ขี้เหร่
เออ สวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะแล้วโอ้ย เออ โอ้ย เออเสือสีเหลืองเลยนี่ครับ
กินเลยนะซื้อ ซื้อมือซื้อเสื้อ
อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ
ซื้อที่ออกเบอร์ออกหน่อยก็ได้ ซื้อที่ไม่ถูก เว้ย เล่นกับหมูกันเหรอวะเล่นกับหมูกันนะ
เอา
เบื่อเหลือเกิน
เอาไปใส่อีก
โอ้ย
เออ แก้เขินครับ เอาเอาเอา
ทำลาย
เออ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โดมโดมโอ้ย
ไปละดีตกงานแล้วไปหางานก่อน
เออ
หางานก่อน
อืม
หางานก่อน